อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้รายการครูสอนชีวิตจะนำเสนอเรื่องราวชีวิตของอาจารย์ฟารีด เฟนดี้ตั้งแต่ท่านนั้นยังเรียนชั้นประถมศึกษา และวันหนึ่งมีจุดพลิกผันให้ท่านนั้นได้เรียนศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จากเด็กที่ไม่เคยสนใจเรื่องเรียนศาสนาเลย จนวันหนึ่งกลายมาเป็นครูสอนศาสนา เส้นทางการศึกษาของท่านนั้นจะพบกับอุปสรรคมากน้อยเพียงใด เพราะท่านนั้นได้เริ่มเรียนศาสนาตั้งแต่ท่านมีอายุที่น้อยมาก และแถมท่านนั้นยังต้องไปเรียนในชนบทอีกด้วย เรื่องราวต่างๆจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมกันได้เลยครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ไหนครับอาจารย์ฟาริด
มูลนิธิอนุรักษ์มรดกอิสลาม ที่อาณาบริเวณที่เข้ามา
ครับ
จากปากซอยจนกระทั่งถึงหัวอาคารที่กำลังก่อสร้างใหม่จนกระทั่งเลยด้านนี้ไปหน่อยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคืออาณาบริเวณของมูลนิธิอนุรักษ์มรดกอิสลาม
อืม อืม
เนื้อที่ทั้งหมดห้าไร่เศษๆแล้วตัวอาคารเนี่ยที่เรากำลังนั่งอยู่เป็นอาคารมัสยิด
ห้าไร่เศษๆตอนนี้เราก็ ครับ มัสยิดมัสยิดชื่ออะไรครับอาจารย์
มัสยิด มูลนิธิโรงเรียนชื่อเดียวกันหมดเลย
ครับ
ฮิมายะตุตตุรอสอันอิสลามี
อืม
แปลว่าอนุรักษ์มรดกอิสลามแปลตรงตัว
ครับ นี่ตอนที่เราเข้ามานี่ก็ได้เห็นบรรยากาศการเรียนการสอนของเด็กๆของนักเรียนก็เลยอยากจะถามอาจารย์ฟารีดว่า
ใช่
ช่วงวัยเด็กของอาจารย์ฟารีดเนี่ยช่วงวัยกำลังศึกษาเนี่ยอาจารย์ฟารีดเลือกเรียนศาสนาหรือว่าสามัญครับอาจารย์ ตอนเด็ก
โอ้ ถ้าพูดถึงคำว่าศาสนา
ๆครับ
มุมมองความรู้สึกความเข้าใจตอนวัยเด็กๆเนี่ย เป็นเรื่องที่ ไม่อยากเรียน
อืม
ไม่อยากเกี่ยวข้อง แต่ว่าณวันนี้กลับกลายเป็นคนที่ สอนศาสนา เพราะ อันเนื่องมาจากว่าในสังคมในอดีต
ครับ
กับสังคมในปัจจุบันเนี่ยสภาพมันแตกต่างกันกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่หล่อหลอม ให้เราได้มีความรู้สึกนึกคิดว่าเรื่องศาสนาเป็นเรื่อง ที่น่าเบื่อ เป็นเรื่องของคนแก่เป็นเรื่องของคนล้าสมัย
เรื่องอืม
ก็มีมุมมองเหมือนอย่างคนที่อยู่นอกวงทั่วๆไปอ่ะ แต่ว่าเมื่อเราได้มาเรียน ศาสนาจริงๆแล้วความรู้สึกของเราเนี่ยมันกลับเปลี่ยนไป
เอาแล้วแล้วทำไมอาจารย์ถึงมาเรียนศาสนาได้ครับ
ที่เรียนเนี่ยไม่ใช่ต้องการเรียนเองเพราะถูกบังคับ
ที่บ้านบังคับให้เรียน
ที่บ้านบังคับ คืออย่างนี้ ที่บ้านเนี่ย มีลูกชายอยู่สองคน
ครับ
มีพี่ชายคนหนึ่งแล้วก็มีผมเป็นคนที่สอง
ครับ
ที่บ้านต้องการให้ลูกชาย สักคนหนึ่ง เรียนศาสนา ก็สองคนพี่น้องใครก็ได้
อืม
ไอเราเองก็ทำไงไอเราก็ไม่อยากเรียนไอพี่ชายก็ไม่อยากเรียน สองคนก็จับไม่สั้นไม่ยาว จะจับที่ไรก็ลงเราทุกที เป่ายิ่งชุบ สมัยเด็กๆกันนะ
ครับ
กี่ครั้งกี่หนก็ลงเราทุกที
อ๋อเรียกว่าทั้งจับไม้สั้นไม้ยาวทั้งเป่ายิงฉุบ
พอสักพักเดียวชกกันแล้ว
ได้
<laughs> กับพี่กับน้อง
ครับ
เกี่ยงกันก็ความรู้สึกก็เหมือนเหมือนกันน่ะคือไม่อยากเรียนศาสนาแต่ผลสุดท้าย
อืม
เมื่อต้องเป็นเรา
ครับ
ทำยังไงล่ะก็มาเรียนศาสนาทั้งน้ำหูน้ำตา ในขณะที่ตัวยังกระเปียกเลยตัวยังเล็กๆอยู่เลย ตอนนั้นอายุสักสิบเอ็ด สิบสองได้
ครับ
เพิ่งจะเรียนสามัญจบป ห้า
ครับ
ป ห้า นะไม่ใช่มห้า
ครับ ปห้าครับ
ปห้า คือเลยป สี่ มาป หนึ่ง
ประถมศึกษาปีที่ห้า
ใช่สมัยก่อนนี้มันมีป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก ป เจ็ด แล้วก็มศหนึ่งมศสองมศสามสมัยก่อนนี้มันมีมศมันไม่ได้มีมอย่างนี้นะ
อืม ครับ อืม
เรียนจบป ห้า ที่โรงเรียนประสานวิทย์วัฒนา
ครับ
อยู่แถวอ่อนนุชก็กำลังจะย้ายโรงเรียน ไปอยู่ที่โรงเรียนพระนินวชิระที่ปากน้ำ ก็ตัดชงตัดชุดอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ผลที่สุดก็ต้องมาอยู่หนองจอก มาเรียนศาสนาที่หนองจอก พอพูดถึงหนองจอก กับการเรียนศาสนา มันเป็นสภาพที่หวานอมขมกลืนเหลือเกิน
ครับ
นี่คือความรู้สึกตอนนั้นนะ
เพราะว่าเราไม่ได้อยากเรียนตั้งแต่แรก
คือหนองจอกสมัยก่อนก็คือกลางนา
อืม
คือชนบท แล้วเราเองเนี่ยเป็นคนในเมือง
ครับ
เราเราเกิดที่พระโขนง ใช้ชีวิตคลุกคลีอยู่แต่กับคนเมืองอยู่ในเมือง พอพูดถึงหนองจอกคือบ้านนอก กลางทุ่งนาแล้วสมัยก่อนหนองจอกมันก็เป็น
คือ อืม
บ้านนอกจริงๆทุ่งนาจริงๆ เพราะเนื่องมาจากถนนหนทางที่จะมาจากมินบุรี
ครับ
ที่จะเข้ามาหนองจอกเนี่ยมันใช้ถนนเส้นทางเดียวก็คือถนนเชื่อมสัมพันธ์ หรือในปัจจุบันเรียกถนนมหานคร
ครับ
มีเส้นนี้เส้นเดียวถนนคู่ซ้ายถนนคู่ขวาอะไรไม่มี
ยังไม่มี
ยังไม่มีถนนเลยมีเส้นเดียวจะมาจากทางด้านฉะเชิงเทราถ้าใช้ถนนก็ต้องมาเข้าถนนเชื่อมเชื่อมสัมพันธ์เนี่ยนะถนนมหานครทางลำผักชีมาจากทางมินบุรีก็ต้องมาเข้าถนนเส้นนี้แปลว่า มาหนองจอกใช้ถนนเส้นเดียว
ครับ
แล้วถ้าเป็นทางเรือก็มีคลองแสนแสบ คนที่มาจากฉะเชิงเทราคลองนอกๆก็จะมาผ่านหนองจอกแล้วจากหนองจอกก็วิ่งเรือเลยไปมินบุรีไปประตูน้ำเส้นทางมันก็แค่นี้
อืม
แล้ว โรงเรียน ที่จะมาเรียนที่หนองจอกอยู่อำเภอกระทุ่มราย
ครับ กระทุ่มราย
กระทุ่มราย
ยังกรุงเทพไหมครับ
กระทุ่มรายก็อยู่ในอำเภอหนองจอก กระทุ่มรายก็นี่ไง ย่านที่โรงเรียนศาสนวิทยาตั้งอยู่ณปัจจุบันเนี่ย
อ๋อ
นั่นแหละคือกระทุ่มรายตำบลกระทุ่มราย ซึ่งเมื่อก่อนถนน คู่ซ้ายคู่ขวาเรียบวารีถนน
ครับ
มิตรไมตรีอะไรนี่ไม่มี พอลงรถจากทางเขตหนองจอกก็ต้องเดินเท้าเข้ามา
อืม
เดินเท้าตามหัวคะนาเข้ามา มาโรงเรียนหรือ ถ้าอยากจะหรูหน่อยเมื่อก่อนก็ไปลงที่ตลาดหนองจอกแล้วนั่งเรือจากตลาดหนองจอกมาขึ้นที่
ครับ
กระทุ่มราย ที่หน้ามัสยิดอันฮุดา
อืม
แล้วก็เดินเข้าไปโรงเรียนโรงเรียนก็ตั้งอยู่กลางนาโดโด ไม่มีบ้านเรือนไม่มีอะไรต่ออะไรเพราะงั้นความรู้สึกบอกว่า มาเรียนศาสนา ไม่อยากมาเรียนนั่นคือปัจจัยหนึ่ง แล้วบอกว่ามาเรียนที่หนองจอกหนองจอกก็คือบ้านนอก
อืม
จากคนเมืองต้องมาอยู่บ้านนอกอีกหนึ่งมันเป็นสองปัจจัยที่ทำให้รู้สึกไม่อยากเรียนแล้วกับพื้นฐานของเรา ในเรื่องของศาสนาเนี่ยเป็นพื้นฐานที่อ่อน
ครับ
ก็คือเราเรียนอัลกุรอาน ก็พออ่านได้ แต่ถามว่าเขียนได้ไหมเขียนไม่ได้ วันแรกที่มาเข้าเรียน ครูเขาเขียนบิสมิลลาห์บนกระดาน
ครับ
เราก็ต้องวาดตาม เราไม่ได้เขียนตามนะเราเขียนไม่เป็น
วาด วาดตามหมายความว่า
วาดตามคือนั่งวาดเลยเขายังไง
อ๋อดูว่าอาจารย์ตวัดตรงไหน
ตรงไหน ก๊อปตาม
ครับ
เพราะว่าไม่รู้ไม่รู้ตัวอักษรไม่รู้ การคัดลายมือ
อืม
คือพื้นฐานของเพื่อนร่วมห้องที่เรียนเนี่ยเป็นเป็น เป็นคนที่พื้นฐานอ่อนกว่าเพื่อน ต้องวาดตาม
อืม
แล้วปรากฏว่าเป็นเด็กกว่าเพื่อนเหมือนกัน ตัวกระเปียกในขณะที่เพื่อนร่วมห้อง ที่บางคนอายุสิบเจ็ดแล้ว
ครับ
หรือบางคนเกณฑ์ทหารมาแล้วมาเรียนแต่เราเพิ่งจะอายุสิบเอ็ด สิบสองขวบเท่านั้นเอง
คือเขาจะไม่มีการแยกการแยกระดับชั้นใช่ไหมครับคือจะเรียนรวมกันทั้งเด็กเล็กเด็กโต
อ่าใช่เข้าการศึกษาใหม่ในปีนั้นก็มีต่างอายุเพราะว่าเรียนศาสนานี่ก็ดีอย่างหนึ่ง
ครับ
คือไม่จำกัดอายุ คุณจะอายุเท่าไหร่จะอะไรยังไงถ้าสนใจเรียนศาสนามาเรียนบางคนจบพาณิชย์มาแล้วมาเรียน
อืม
บางคนก็จบมศ อะไรมาเรียนแต่เราเนี่ย จบป ห้า แต่ผมมานึกอีกอย่างหนึ่งก็ดีนะ
ครับ
ว่าสมัยก่อนเนี่ยเราเรียนศาสนากันตั้งแต่อายุยังน้อยๆอยู่ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ย ภาคบังคับของเราเนี่ยมันต้องมสามใช่ไหม เด็กมสามนี่อายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
อืม เด็กมสามประมาณสิบห้าสิบหกครับอาจารย์
ประมาณสิบห้า สิบหกตอนนี้ความคิดความอ่านมันจะวิ่งเลยไปทางนู้นละกูจะไปต่อไหนมสี่มห้าหรือจะไปเข้ามหาวิทยาลัยไหนไปทางไหน
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเด็กเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ถึงวัยนี้เขาจะเริ่มคิดแล้วว่าจะไปเป็นหมอไปเป็นวิศวกรไปเป็นอะไรกัน
ใช่การที่จะหันหัวมาทางด้านศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องยาก ในช่วงแรกๆที่มาเรียนที่บอกถึงเหตุปัจจัยว่าหนึ่งไม่อยากมาเพราะมองว่าศาสนามันเป็นเรื่องของคนล้าหลังเป็นเรื่องของคนแก่
ครับ
มันเป็นเรื่องไม่น่าภิรมย์อย่างนั้นนะแล้วก็ต้องมาอยู่บ้านนอกมาใช้ชีวิตอย่างชนบทอะไรต่ออะไร
อืม
ไม่อยากแต่ว่าก็มาโดยการถูกบังคับ ว่าถูกบังคับเรียนแรกๆเราก็ไม่รู้เรื่องแต่ตอนนั้นก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าอาจารย์อิมรอนมะกูดีซึ่ง เป็นอาจารย์ใหญ่
ครับ
โรงเรียนศาสนวิทยาเนี่ยแกก็รักเอ็นดูเราเหมือนกับลูกกับหลานน่ะก็ ช่วงมาอยู่แรกๆแกก็เอามาอยู่ด้วยก็คอยแนะนำบอกกล่าวพูดง่ายๆว่า สอนเป็นพิเศษหน่อยเพราะเราพื้นฐานอ่อน กว่าเด็กคนอื่นๆก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็พอจะได้
อืม ครับ
รู้เรื่องพอจะได้ขยับ ก้าวตามทันเพื่อนเขาได้ เพราะงั้นตรงนี้เป็นประเด็นที่อยากจะให้กำลังใจ แก่คนที่คิดจะเรียนศาสนาทุกคน อย่าคิดว่าเราไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรมาเลยแล้วเราจะเรียนไม่ได้ไม่ใช่ มันไม่มีอะไรสายเกินกว่าที่จะเรียน ผมพูดกับเด็กๆเสมอว่าพวกเราเนี่ยนะเด็กๆเนี่ยบางคนเนี่ยพื้นฐานดีกว่าครูตอนสมัยเริ่มเรียนอีก
ครับ
บางคนอ่านได้เขียนได้แต่ครูนี่อ่านไม่เป็นเลยเขียนไม่เป็นต้องวาดตามบนกระดาน
อืม
เพราะงั้น <laughs> มันขึ้นอยู่กับความตั้งใจความมานะพยายาม สิ่งที่ทำให้เราเปลี่ยนความรู้สึก จาก การเรียนศาสนาเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเห็นคนแถวบ้าน คนที่เขาอยู่ในแวดวงศาสนาโต๊ะครูอีหมัมอะไรอะไรก็
ครับ
นุ่งสรงใส่หมวกใส่เสื้อกุรงโพกสารบัญ
อืม
แล้วก็เดินกินบุญเราคิดว่าสักวันหนึ่งเราต้องเป็นอย่างนี้
คือดูแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยจะทันสมัยไม่ค่อยจะ
ใช่เรียนศาสนาแล้วต้องเป็นอย่างนี้ต้องมีวิถีชีวิตอย่างนี้ทำให้เรา
โก้
ไม่แต่พอมาเรียนจริงๆนะเอ๊ะโรงเรียนเขาเขาไม่ได้นุ่งสรงเขาไม่ได้ ใส่หมวกโพกสารบัญเขามันไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
เป็นโรงเรียนที่ใส่กางเกงขายาวตอนนั้นสีน้ำเงิน แล้วก็ใส่เสื้อ แขนสั้นเอาไว้ในกางเกงมีเข็มขัดมีเข็มกลัดติดเออดู ดูดูมันแปลกมันต่างจากความรู้สึก ตรงตรงที่ว่าถ้าเรามาเรียนเราจะต้องนุ่งสรงใส่กุโรงโพกสารบัญอะไรต่ออะไร เพราะว่าเป็นเป็นชุดที่เราคิดว่าเป็นนัก กินบุญ แต่มาจริงๆแล้ว มันไม่ใช่ ไอ้ภาพลักษณ์ที่เห็นมันคือหนึ่งมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนความรู้สึกได้ไปอย่างหนึ่ง แล้วพอต่อมาเนี่ยพอเรียนได้สักระยะหนึ่งเอ๊ะ มีเขาไปส่งนักเรียนไปเมืองนอกเมืองนากัน
ครับ
เขาเอาเขาจัดรถบัสไปกันเราก็ไปกับเขาด้วยโดยที่เรายังไม่รู้เลยว่าโรงเรียนนี้เขา เขามีทุนส่งนักเรียนไปเรียนเมืองนอกเมืองนาแล้วเขาไปเรียนที่ไหนเขาไปเรียนอะไรยังไงกันคือความที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอ่ะนะ
อืม ครับ
อืม ก็ทำให้ความรู้สึกของเราเนี่ยมันเริ่มเริ่มเริ่มเปลี่ยนไปทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อย แล้วก็มีรุ่นพี่ บางคนที่ในช่วงปิดเทอม เขาก็กลับมาช่วย อาจารย์สอน
ครับ
เราก็ได้พูดคุยกับเขา ว่าเอ๊ะเรียนอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่ จะมาเดินกินบุญใส่หมวกโพกสรบัน เดินตะเวนไปนั่งอ่านไม่ไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่เพราะบางคนพอเรียนรู้ภาษาอาหรับเรียนรู้ศาสนาแล้ว เขาเขาไปเป็นหมอเป็นเป็นแพทย์เป็นวิศวะเป็นทำธุรกิจไปทำอย่างอื่น ก็ก็มีกันหลายคน
คือเป็นหมอแล้วก็ไปเรียนศาสนาจากเมืองนอกด้วยหรือว่าไงครับอาจารย์
เออไม่ใช่หมายถึงเรียนภาษาไปเนี่ย
ครับ
เรียนภาษาไปมันขึ้นอยู่กับพื้นฐานของแต่ละคนนี่บางคนก็ไปจบแพทย์จากอียิปต์มาก็มี
อ๋อคือเรียนเรียนภาษาแล้วก็ไปต่อแพทย์ต่อวิศวกร
อ่าใช่บางคนก็จบ translation
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการแปลก็มี บางคนจบอักษรศาสตร์ภาษาศาสตร์คือไม่จำเป็นต้องเจาะจง
อืม
เฉพาะในสาย ศาสนาอย่างเดียวเท่านั้นทำให้ความรู้สึกของเราเออเปลี่ยนไป ว่ามาเรียนอย่างนี้มันมีทางเลือกนะมันไม่ใช่แต่ก็ยังไม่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 จงใจที่จะ
อืม
เรียน เรียนศาสนาโดยตรงอยู่ จนกระทั่งเรียนอยู่ที่ศาสนาได้ห้าปี เศษ ที่โรงเรียนศาสนวิทยาก็มีทุนจากประเทศอียิปต์มา
ครับ
ซึ่งเป็นทุน รุ่นแรก เพราะสมัยก่อนเนี่ยนักเรียนก่อนหน้ารุ่นผมเนี่ยเขาไปอียิปต์กันเขาก็ไปทุนเองแล้วก็ไปขอทุนจากทางนู้นแต่ทุนที่ส่งมาประเทศไทย แล้วให้สอบแข่งขันกันเนี่ยเป็นทุนรุ่นแรก
รุ่นแรก
อ่าเราเองก็สมัครสอบ ไปกับเขาด้วยปรากฏว่าสอบได้อัลฮัมดุลิลละห์ ก็ได้ไปเรียนอียิปต์
อืม
ไป เรียนที่อียิปต์เนี่ยเริ่มจากเรียนในระดับสนวีก่อน
อ๋อคือเป็นเป็นทุนระดับชั้นสนาวีใช่ไหมครับ
คือเป็นทุนของทางการอียิปต์แต่ว่าพื้นการศึกษาของเราที่จะไปต่อในระดับสนวีระดับมหาวิทยาลัยเราไปก็ไป
ครับ
เรียนในระดับสนวีอยู่ปีสุดท้ายของมัธยมปลายว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ
ในระดับสนวีก็เรียนสนวีหนึ่งปี พอเรียนสนวีหนึ่งปีเนี่ย ก็จะเข้ามหาวิทยาลัยก็จะต้องเลือกคณะ เอาละจะเรียนคณะไหน
ครับ
อันนี้เป็นช่วงของการตัดสินใจ ว่าเราเราจะเรียนอะไรมันสองจิตสองใจเราจะเรียน สายศาสนาโดยตรงไหมจะเรียนอะไรไหม คือความรู้สึกเดิมๆตอนนั้นมันเริ่มเริ่มเริ่มเปลี่ยนละ
ครับ
เราชอบที่จะเรียน หาความรู้หาความเข้าใจข้อเท็จจริงในเรื่องของศาสนา เพราะก่อนที่จะไปเมืองนอกอะ
ครับ
ในช่วงนั้นในขณะที่เรียนอยู่ที่หนองจอกเนี่ยนะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ ในสังคมของเราเนี่ยกำลัง อยากจะรู้ข้อเท็จจริงอะไรคณะใหม่คณะเก่ามันเกิดขึ้นในช่วงนั้น
คือ คือยุคนั้นมีแล้ว
ยุคนั้นมีแล้ว แล้วเราเองนี่ก็เคยตาม
ครับ
ที่บ้านเนี่ย ไปฟังเขาคนนู้นเขาโต้กับคนนี้คนนี้เขาโต้กับคนนั้นคนนั้นก็
เออผมขอขอขอทราบนิดหนึ่งยุคยุคนั้นตอนที่อาจารย์วัยรุ่นนี่ใครเป็นเขาเรียกว่าหัวหน้าคณะใหม่ไหมครับยุคนั้น
นี่ <laughs> จะไปเรียกเขาหัวหน้าคณะใหม่แล้วเจ้าตัวเขาจะพอใจหรือเปล่า
เหมือนประมาณว่าเป็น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 โต๊ะครูที่เขามาเผยแพร่สุนนะอะไรประมาณนี้
ตอนนั้นในในสายซุนนะห์เนี่ยนะ
ครับ
ถ้าจะพูดถึงสายซุนนะห์ก็มีที่บางกอกน้อย
บางกอกน้อย
แล้วก็นอกจากบางกอกน้อยก็มีที่ศูนย์กลาง
ครับ
ศูนย์กลางก็มีอาจารย์ชาฟีอีนภากรอาจารย์อิสมาแอนวิสุทธิปานีรอฮิมะฮุลลอฮ์ขออัลลอฮ์ด้วย
ครับ
ทรงเมตตาด้วยทั้งสองท่านนี้ก็เป็นหัวหอก
ครับ
ในการกระจาย
เผยแพร่สุนนะ
สุนนะห์ เผยแพร่สุนนะห์ออกไป แล้วช่วงนั้นก็มีการ โต้เขาเรียกว่าอะไรล่ะระหว่างคณะใหม่คณะเก่าหลายเวที และผมเองก็เป็นหนึ่ง
อืม
ที่ติดตามผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไปด้วยไปฟังที่นู่นที่นี่ บางทีก็ต้องวิ่งหนีกับเขาก็ต้องวิ่งกันด้วยยุคยุคนั้นมันเป็นยุคที่ มันตื่นเต้นแล้วมันก็สนุกและเราก็อยากรู้
อืม
แต่พอวันที่เราขึ้นไปเรียนที่ไคโรจริงๆอ่ะพอจบระดับสนวีที่เราต้องเลือกที่จะเลือกเอ๊ะจะเลือกสายศาสนาหรือจะเลือกอะไร
ครับ
จากความรู้สึกที่เราอยากจะรู้ว่าอะไรมันคือข้อเท็จจริงที่เขาเถียงกันสมัยก่อนนะอุซอลลีไม่อุซอลลีตะละเกนไม่ตะละเกน อะไรจะได้ไม่ได้เนี่ย
ครับ
ทำให้เราอยากจะรู้ด้วยตัวเองว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง ก็เขียนจดหมายกลับมาถึงที่บ้าน แล้วที่บ้านกว่าจะตอบไปสมัยก่อนนี่มันไม่ได้เหมือนสมัยนี้เนี่ยนะ
ครับ
ที่จะสื่อสารกันรู้เรื่องสิบห้าวันกว่าจดหมายจะมาถึงกว่าจะเขียนตอบไปอีกสิบห้าวันโอ้
อืมเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์ข้ามประเทศกันเลย
เออสมัยนี้แป๊บแป๊บรู้เรื่องละ
ครับ
ก็ตัดสินใจด้วยตัวเองเอาละเรียนศาสนา ก็เข้าเรียนในคณะอุซูลุดดีน
ครับ
เข้าเรียนในคณะอุซูลุดดีน ก็เป็นสายศาสนา โดยตรง
อืม
ตอนนี้พอเรียน อุซูลุดดีนเนี่ย ปีหนึ่งปีสองก็เรียนรวม พอเราขึ้นปีสามมันก็จะต้องแยกคณะแยกสาย
ครับ
เขาเรียกว่าตะคอซุส
ตะคอซุด
เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เอ่อจะ
เขาเรียกว่าเรียนเรียนวิชาเอก
เอกวิชาไหน เอ่อวิชาเอกวิชาไหน เอ่อทางมหาวิทยาลัยก็จะพิจารณาว่าเด็กคนไหนที่ทำคะแนนในรายวิชาไหนได้ ได้ดีที่สุด
ครับ
ในกลุ่มวิชาไหนที่ดีที่สุดก็จะให้ไปอยู่ในสาขาวิชานั้น
คือทางมหาลัยจะเป็นคนเลือก
ทางมหาวิทยาลัยเป็นคนเลือก
สมมติสมมติผมไปเรียนแล้วผมเอ่อได้คะแนนดีในวิชาภาษา
อ่า
ทางมหาลัยก็จะเลือกว่าเออมาอย่างนี้
เลือกให้ไปอยู่ตรงนั้นแต่ว่า เขาเลือกให้ถ้าเราไม่พอใจเราจะเปลี่ยนก็ได้
อ๋อครับ
ตอนนี้ใน คณะอุซูลุดดีนเนี่ย รุ่นพี่ๆก่อนหน้านี้เขาก็เรียนจบสายตัฟซีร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 กันเป็นแถว
ครับ
ตอนนี้เวลาผมขึ้นปีสามเนี่ย ทางมหาวิทยาลัยเขาเอาชื่อของเราไปอยู่ในคณะหะดีษ
อ๋อคณะหะดีษ
ในชูอะบะฮ์หะดีษสาขาหะดีษ แล้วเราเองแล้วยังไงอ่ะ เพราะว่ารุ่นพี่ก่อนหน้าเราเนี่ยเรียนตัฟซีรตัฟซีรตัฟซีรกันหมดเลย
ครับ
แล้วเราเนี่ย ถ้าเราเข้าไปอยู่ในสายหะดีษ
ไปเรียนคนเดียว
และถ้าเราไปเรียนคนเดียวแล้วก็ถ้ามีปัญหาเนี่ยเราจะพึ่งใคร
ใช่
เราจะไปปรึกษาใครที่ที่เป็นคนไทยสามารถที่จะสื่อสารกันได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งนะ
ครับ
เอ๊ะมันก็ไม่มี แล้วก็จะทำยังไง แต่ว่า ก็เอาลอง
อืมครับ
ลองดู ก็ถือว่าเป็นนักเรียน ในรุ่นแรกๆนักเรียนไทยในรุ่นแรกๆที่เรียนสายหะดีษ
ครับ
พอหลังจากที่เราเข้าไปอยู่ในสายหะดีษแล้วเนี่ย
ครับ
สาขาวิชาหะดีษก็มีรุ่นน้อง หลังๆเนี่ยตามมาอีกเป็นขบวนเราก็เลยเป็นรุ่นพี่ที่พอแนะรุ่นน้องๆได้เอออย่าอย่ากลัวที่จะ
ครับ อืม
มาเรียนสายนี้
ครับอาจารย์ครับ <coughs> คือประเด็นเรื่อง ชีวิตในการเรียนสาขาหะดีษเนี่ยของอาจารย์เป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะน่าสนใจที่เราจะน่านำมาเจาะลึกกัน
อืม
อืมผมว่า ตอนหน้าเดี๋ยวเราลอง มาติดตามชมกันดูอีกทีว่าการเรียนหะดีษของอาจารย์ในช่วงตอนนั้นปีสามใช่ไหมครับ
ใช่
ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาพบกันตอนหน้าครับ